สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 มีนาคมนะคะ คุณได้ Eight of Swords เขาได้ 6 เหรียญ วันนี้ก็จะมีการตัดสินใจที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น อาจจะหมายถึงโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าข่าวดีที่รอคอยเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ความชัดเจน การให้โอกาสกันใหม่อะไรแบบนี้เนาะ ส่วนแฟนได้ 6 เหรียญก็หมายถึงความรักนะคะ ที่ให้แบบไม่มีเงื่อนไข การให้และรับที่เท่ากันนะคะ อยู่ในจุดที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเป็นเรื่องการงานของเขาก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ Reconciliation แล้วก็ Listen to your intuition สำหรับคู่ไหนที่มีปัญหาแยกกันไปแล้ว มีโอกาสได้ return นะคะ ก็จะตัดสินใจอะไรให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้เจอรักแท้แล้ว อาจจะเป็นคนเก่าๆในอดีตก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่แท้จากอดีตชาตินะคะ